หลังบ้านเป็นยังไง หลังบ้านคือขาวโพลน ดูสายน้ำ ทางเดินเอาอาหารนกไปให้นกนะคะ จูดไปตรงนู้นนะคะ ขาวไปหมด แข็งโป๊กอะพี่น้อง น้ำแข็งโป๊กอะ อันนี้สามอันนี้ก็คือป้าโมนาปลูกสี่อัน ปลูกทิวลิปนะคะ ดอกทิวลิป หิมะเต็มหมดแล้วอะนะคะ ทิวลิป ถ้าอากาศมันอุ่น หิมะเขาก็จะละลายเร็ว แต่นี่อากาศมันยังเย็นและอากาศติดลบนะคะ หิมะก็ละลายช้า ถ้าอากาศติดลบคือมันไม่อุ่นนะเนาะ มันทำให้หิมะนี่จับตัวกันนานๆ ถ้าเราเหยียบย่ำเขาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นรอยเลยนะคะ แต่เราก็ต้องเหยียบอะเพราะว่าเราต้องเอาอาหารไปให้นกนะคะ เป็นรอยทางเดินเลยนะคะ เราเหยียบไปนานๆนี่หญ้าเราก็จะช้ำนะคะ หญ้าที่อยู่ข้างล่างอะแต่เราก็ต้องเหยียบ เพราะว่าเราต้องเอาอาหารไปให้นก จุดนู้นเนี่ย แต่จุดอื่นเราก็ไม่เดินนะคะ เดินก็ต้องระมัดระวังกลัวลื่นเหมือนกันนะคะ ขาวไปหมด หน้าหนาวนะ ต้นไม้ใบหญ้า เหมือนมันจะตุย แต่เขาไม่ตุยนะคะ เดี๋ยวพอหน้าซัมเมอร์มาเขาก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีก เพียงแค่หน้าหนาวเท่านั้นที่เขาหนาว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 กันนะคะ หนาวหนาว เงียบสงบ วันนี้เหมือนไม่มีลมนะคะ เราดูจากกิ่งไม้ใบหญ้า ไม่ปลิวไม่ไหวเลย เงียบๆ แต่อากาศ 1 องศานะคะ เออ